พรีเมียม แค่นี้แหละ สนับสนุนกันบ้างเกษตรกรไทยบ้านเราเนี่ย โกโก้พรีเมียมที่เราปั่นเป็นโกโก้แมสไว้ เราจะมาทำช็อกโกแลตแบบง่ายๆไว้กินกันเอง วันนี้จะเอาแอลมอนด์แบบสไลด์แบบหั่นเป็นซีกกับแบบเป็นเม็ด เดี๋ยวเราทำแบบง่ายๆเลย ให้อันนี้คือโกโก้แมสนะครับ ใส่ตู้เย็นไว้มันจะเป็นแท่งนะครับ แท่งละกิโล2 กิโล ผมเอามาทุบ ผมขี้เกียจหั่นเนี่ยครับมันจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ผมทุบแล้วก็มาใส่กระปุกนะครับ แล้วก็มาตักนะครับ พอตักได้แล้วก็เอามาตั้งไว้ในไอร้อนของน้ำร้อนนะครับ ตั้งไว้สักระยะหนึ่งแล้วก็คนนะเราก็คนไปสักหนึ่งรอบนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ยังไม่ละลายดีเดี๋ยวรออีกหน่อย เดี๋ยวคนอีกสักรอบหนึ่งนะครับ คนไปสักระยะหนึ่ง ลักษณะนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับ แล้วเราก็ยกลง มาปรับอุณหภูมิข้างนอก ยกลงมาข้างล่างนะครับ มาปรับอุณหภูมิข้างนอกนะครับ สักครู่ให้เขาได้อุณหภูมิห้อง หรือว่าตั้งไว้สักครู่หนึ่งแล้วค่อย หรือว่าเราจะคนไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ วันนี้จะใส่เป็นไส้แอลมอนด์เป็นซีกกับเป็นเม็ดนะครับ วันนี้ก็จะเอามาคั่วนะครับ ไม่ได้อบ คั่วให้เขาเหลืองสักหน่อยนะครับเขาจะได้คลายน้ำนะครับ โอเคนะครับ รอบนี้เปลี่ยนจากถั่วมาเป็นแอลมอนด์นะครับ เป็นแบบเม็ดกับแบบซีกนะครับ จะใส่สองแม่แบบ หรือใส่รวมกันก็ได้ ตอนนี้เราก็จะมาคั่วให้มันหอมนะครับ คั่วให้เขาสุก แอลมอนด์แบบซีกกับแบบเม็ดนะครับ วันนี้รอบนี้นะครับ ปรับอุณหภูมิได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเตรียมลงแม่พิมพ์แอลมอนด์คั่วแบบซีกแบบเม็ดนะครับ เราก็จะใส่ไปด้วยกันเลย นี่เลยนะครับ นี่เราก็จะแบบซีกโรยก่อนนะครับ มือเลยไม่ต้องลีลาล่ำไร เพราะว่าไม่ต้องไปหาถุงมือนะครับ มันจะยาก นี่ครับลุยเลยด้วยมือเปล่าๆนี่แหละครับ เวลาคนดูตามจะไปหาถุงมือมันก็ไกลตลาดนะครับ มือเรานี่แหละทำด้วยมือ นี่ครับ ต่อไปก็แบบเม็ดครับ มือเหมือนเดิม ใส่เลยครับ ใส่เลยครับ มือครับ ใส่เลยครับ ง่ายๆเลย เป็นยังไงง่ายไหมทุกคน นี่เลย เสร็จแล้ว ถ้าเราอยากเยอะกว่านี้เราก็เติมเอา เสร็จแล้วก็ช็อกโกแลตที่เราละลายไว้ ลงแม่พิมพ์ได้ ตักเลย ปั๊บเข้าให้เทง่ายๆนะครับ เสร็จแล้ว แอลมอนด์ซีกยังเหลือโรยต่อนะครับ เขาเรียกว่าท็อปปิ้งนะ ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้ง หน้าเหมือนเดิม มือเหมือนเดิมนะครับ อัตโนมือ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ อ่ะ พอเสร็จแล้วเราก็เคาะสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้แอลมอนด์เขาไม่หลุดมาออกง่ายๆนะครับ โอเคนะ แอลมอนด์มันเหลือนะครับ ผมเลยมาไล่ใส่หมดเลย นี่นะครับ น่ากินนะ ขยับให้ดูนิดนึงนะครับ นี่เลย น่ากินไหม โอเค เอาไปแช่เย็นกัน ใส่ช่องฟรีซนะครับ 10 นาที 20 นาที โอเคแล้ว เสร็จเรียบร้อยครับ เอาไว้ในตู้เย็นประมาณ 15 นาทีเนาะ ก็สัก 20 นาทีก็ได้ ใส่ในช่องฟรีซนะครับ จะเร็วหน่อย มาดูหน้าตากันเลยนะครับ ดูหน้าตา จ้า นี่ครับ ดูหน้าตาเลย น่ากินไหม นี่เลย ออกมาแล้วนะครับ จากตู้เย็น เดี๋ยวจะเคาะเลยนะ ทำกินเองที่บ้าน ง่ายๆ แค่นี้เอง ไม่ยากนะครับ ทำกินเองง่ายๆที่บ้าน นี่ฟังดู ปั๊บเข้าให้ นี่นะครับ บ่นนิดนึง ทำ อันนี้เป็นของคนไทยนะครับ แบรนด์ต่างประเทศ ดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ ช่วยกันสนับสนุน แต่ของคนไทย คุณภาพไม่ได้ด้อยกันนะครับ ไม่ได้ด้อยกว่ากันเลย ไม่ค่อยมีคนสนับสนุนนะครับ สนับสนุนกันบ้าง พี่น้องเกษตรกรก็จะได้อยู่ ก็จะได้อยู่ได้นะครับ อะไร AR ก็ต่างประเทศ ดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ นี่คุณภาพไม่ได้ด้อยนะครับ เกรดพรีเมียม แค่นี้แหละ สนับสนุนกันบ้าง เกษตรกรไทยบ้านเราเนี่ย